ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White O2 สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้นเริ่มต้นใน 3 วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
นอกจากขอบคุณแล้วก็ต้องขอโทษนะครับที่เราไม่สามารถที่จะหยุดขบวนทักทายพี่น้องประชาชน ไม่สามารถที่จะ ถ่ายรูปหรือรับฟังปัญหา
เอ้ยชอบจริงๆเลย
ที่เป็นปัญหาทุกข์ร้อนของท่านได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราหยุดเมื่อไหร่เนี่ย
อัดเลย ดูแลรักษายากไหมเนี่ย
มันก็จะทำให้
ต้องมีเงินประมาณนึงเลยนะเนี่ย
ชลบุรีรถติดมากๆนะครับแล้วก็มีรถพยาบาลก็ดีหรือมีคนที่เขาต้องรีบเดินทางก็ดีเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับเราก็เลยพยายามอยากจะเฉลิมฉลองกันอย่าง มีความรับผิดชอบมากที่สุดมีวุฒิภาวะมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับไม่ว่าจะขออภัยที่ทำให้รถติดนะครับขออภัยที่อาจจะไม่สามารถ ทักทายทุกคนได้อย่างที่ผมตั้งใจไว้นะครับก็หวังว่าจะให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งครับแล้วยังไงเนี่ยเรายังอยู่กันอีกนานนะครับยังมีโอกาสได้ลงพื้นที่มาทักทายทุกคนในครั้งต่อไป
บ๊ายบาย พูดเล่นเพิ่งมานะครับ ดูบรรยากาศห้องวันนี้เรามา ชมห้อง ที่พักของเราวันนี้ผมมาทำงานที่กรุงเทพนะครับ ที่นนทบุรีก็วันนี้ก็ ทำงานเสร็จเร็ว แล้วก็ไม่มีอะไรทำเนี่ยก็นอนอยู่บ้านนอนอยู่ห้องพักนะครับ ดูเตียงนุ่มหรือเปล่าทดสอบ Oh yes โอเคนะ นี่ดูแอร์ก็เย็นเห็นเปล่า แอร์เย็น ก็มีตู้เย็นนะครับ อุ๊ยชะอันนี้ตู้น้ำ บรรยากาศภายนอก ลืมถ่ายให้ดูบรรยากาศภายนอกนี่ เป็นไงว้าว นี่เอฟเฟกต์หน่อยนี่ปิด นะครับ มาด้านนี้เห็นคนหล่อป่ะ เฮ้ดูด้านนี้ yes กันเลย ปิดก่อน ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันแต่คงไม่ต้องดูหรอกวิวเหมือนกันเลย นะ นี่ มีกาแฟ ทีวี อันนี้กล้อง stand ผมถ่ายเอาไว้ ตั้งเอาไว้เห็นปะ อันนี้เป็น กระเป๋า โน้ตบุ๊กสำหรับทำงานนะครับ แล้วก็อันนี้มีเสื้อผ้าแล้วก็มีเป็นสมุดโน้ตนิดหน่อย อันนี้เป็นเครื่องอาบน้ำของผมแล้วก็นี่เป็นกระเป๋าพวกกล้องนะครับ นี่ก็กล้อง อันนี้ก็ไม่ใช่ของเราหรอกอันนี้ยืม พี่มานะครับ ไม่รู้ว่าใช้คำว่ายืมหรือเปล่าไม่ได้บอกด้วย นะครับนี่ประมาณนี้แหละห้องเอ้ยเหลือห้องน้ำ นี่มาดูห้องน้ำกันหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตหันกล้องอันนี้เข้ามานะ แป๊บหนึ่ง หันกล้องตัวใหญ่มาดูดีกว่า นี่ กล้องตัวใหญ่นี่มันน่าจะแบบดูยากนิดนึงอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวต้องเอา GoPro เข้าไปถ่ายดีกว่า นี่ห้องน้ำมันไม่ได้แคบแค่นี้นะครับมันมีผ้ากั้นอาบน้ำนี่ครับ โอเคไหม นี่ถ้า ไอ้นี่มัน อันนี้น้ำเรา พอดีเรามาใช้งานแล้ว มันเอาออกยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงมันเอาออกอย่างนี้ โอเคมีครีมอาบน้ำยาสระผม น้ำอุ่นฝักบัว กันน้ำใช่แล้ว แค่นี้แหละ อันนี้คือห้องพักนะครับ อันนี้เป็นห้องพักก็ จะแบบว่ามันก็จะอย่างนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรห้องพักประมาณนี้แหละ นี่ดู หันกล้องมาดูคนรอหน่อยใกล้ๆ ตัดผมมาใหม่ ดูไปดูมาตัวเองก็เหมือนจิ้งจกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตัดผมทรงเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเคบ๊ายบายประมาณเนี้ย